วันที่ 5 วันพุธที่ 30 มิถุนายน พ.ศ. 2564 วิชา
สุข
สุข
ศึกษา
ศึกษา
เรื่อง
เรื่อง
อุบัติเหตุ
อุบัติเหตุ
อุบัติเหตุ ข้อที่
ข้อที่
ควรทำ
ควรทำ
ข้อที่ไม่ควรทำ วิ่งเล่น
วิ่งเล่น
ขณะ
ขณะ
อยู่ใน
อยู่ใน
โรงอาหาร
โรงอาหาร
ยังไม่
ไม่ควรทำ
นำมีด
นำมีด
มีด
มีด
มาเล่น
มาเล่น
ต่อสู้กัน
ต่อสู้กัน ไม่ควรทำ
เช็ดพื้น
เช็ดพื้น
ที่เปียก
ที่เปียก
เปียก
เปียก
เปียก เปียก ให้แห้ง
ให้แห้ง
ควรทำ ถอดปลั๊กไฟ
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 ไฟ
ให้เรียบร้อย
ให้เรียบร้อย ควรทำ
สาเหตุ
สาเหตุ
และ
และ
วิธี
วิธี
ป้องกัน
ป้องกัน
อุบัติเหตุ
อุบัติเหตุ
อุบัติเหตุ ที่บ้าน
ที่บ้าน
และ
และ
โรงเรียน การจัดวาง
จัดวาง
การจัดวาง
จัดวาง
สิ่งของ
สิ่งของ
เครื่องใช้
เครื่องใช้
ไม่เป็นระเบียบ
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 ระเบียบ
วิธีป้องกัน
วิธีป้องกัน
จัดวาง
จัดวาง
สิ่งของ
สิ่งของ
ให้เป็น
ให้
ให้เป็น
ให้เป็น
ระเบียบ
ระเบียบ
สาเหตุ
สาเหตุ
หกล้ม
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 ล้ม
ล้ม
วิธี
วิธี
ป้องกัน
ป้องกัน
เล่น
เล่น
ในที่ที่ ใน
ใน
ที่ที่
ที่ที่
จัดให้
จัดให้
เล่น
เล่น เด็กหญิงตวงพร พัฒนาอยู่ ชั้น ป.3 ทับที่ 7 เลขที่ 5 สวัสดีค่ะ
ครูเขาก็เปลี่ยนหรือยัง?